สวัสดีสมาชิกใน FC ทุกท่าน คลิปนี้ แอดสิ มาลง หวยหุ้นดาวโจนส์ เช้าวันที่ 27 กรกฎาคมพี่น้อง ก็เป็น แนวทาง ถ้าสมาชิก FC ชอบถูกอกถูกใจก็ตามพี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง หวย ก็ มีเข้ามีหลุดพี่น้อง หลุดบ้างเข้าบ้างก็เป็นการคำนวณ ถ้าช่วงไหนเลขบ่เดินเฮาก็หยุด ถ้าช่วงไหน เลข เดินสูตรมันเดินมันเข้าเฮาก็จังตาม เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าเฮาชอบเฮาก็ตามถ้าบ่ชอบเฮาก็ผ่าน คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ เช้าวันที่ 27 กรกฎาคมพี่น้อง ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี 50 51 50 51 52 53ส่วน ตัววิ่งตัวรูดพี่น้องก็ เด่น5ตัววิ่งตัวรูดเด่น5ตัวร่องก็4พี่น้อง เด่น5ร่อง4กะ กันเบิ้ลพี่น้อง กันเบิ้ล ถ้าเกิด หากว่าสมาชิก FC บ่ชอบตัวเด่นบ่ชอบ ตัวเด่นหาเอาก็เอา4ไปจับคู่พี่น้องเอาตัวร่องไปจับ ตัวร่องไปจับก็จะได้ประมาณ 4 0 4 1 42 43กับประมาณนี้พี่น้อง เอาตัวร่องไว้จับ นี่คือแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ ส่วน ใครอยาก ล่องสามตัวกะแอดกะจับไว้ก็จะมี 450พี่น้อง อันนี้ก็คือแนวทาง ถ้าเกิดสมาชิก FC ถูกอกถูกใจก็ตามพี่น้อง ถ้าว่าชอบก็ผ่าน ก็ โชคๆมันๆทุกคนครับ